สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมก็จะมาคุยเรื่อง บันไดของช่างไฟนะครับ นี่ก็เป็นบันไดไฟเบอร์กลาสนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ เป็นไฟเบอร์กลาส เป็นวัสดุกันไฟฟ้านะครับ เหมาะสำหรับช่างไฟนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวสีเหลืองนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นบันไดรุ่นเก่านะครับ เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ ก็ยังมีขายทั่วไปอยู่นะครับ แต่สำหรับช่างไฟผมว่าแบบไฟเบอร์กลาสแบบนี้ ก็ช่วย safety ได้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็อย่ากันนั้นเลยนะครับ ก็ผมก็จะกางให้ดูเลยนะครับ กางบันไดตัวเหลืองนี่นะครับ เป็นบันไดไฟเบอร์กลาส ตัวนี้ก็มีขายทั่วไปนะครับ ในห้างก็มีนะครับ บันไดตัวนี้มีอยู่ห้าขั้นนะครับ ขั้นตรงกลางเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ทั้งโครงนะครับจะเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ ตรงขั้นจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงให้เราเวลาขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะมีวิธีขึ้นอยู่นะครับ ก็พยายามอย่าขึ้นจนสุดบันไดนะครับ เพราะว่าจะเกิดอันตรายได้นะครับ ให้ขึ้นอยู่ระหว่าง ให้เอวเราอยู่ตรงปลายสุดนะครับ เอวเราอยู่ในระดับตรงปลายสุดของบันไดนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ ผมก็จะขึ้นให้ดูนะครับ ว่าขึ้นกันแบบไหนนะครับ ก็ก้าวขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นก็ไม่ต้องสุดนะครับ ให้เอวเราอยู่ในระดับปลายสุดพอดีเลยครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราขึ้นสุดไปได้มันจะเกิดความไม่ไม่ถนัดนะครับ นี่นะครับ วิธีขึ้นที่ถูกต้องนะครับ ยังไงก็เอาไปใช้กันได้นะครับ